จูงกระครบนะครบได้
ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ
วันนี้เขยส่วยจะมานำเสนอเมนูที่ทำง่าย เป็นเมนูที่รวดเร็วประหยัดเวลาแถมอร่อย
นั่นก็คือเมนูไข่น้ำของเรานี่เอง
ไข่ไก่จำนวน 3 ฟอง จากนั้นปรุงรสตามใจชอบ โดยผมจะใส่ซอสฝาเขียวรสดี จากนั้นตีส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน จากนั้นคั่วพริกกระเทียมทั้งสองอย่าง โดยคั่วไฟอ่อนๆให้ทั้งสองอย่างเหลือง เมื่อรู้สึกว่ากระเทียมและพริกของเรามันเริ่มหอมแล้ว จากนั้นใส่น้ำมัน หลังเราเทไข่ไว้แล้ว เราก็จะใช้เตาหลิวในการคนๆไข่เพื่อไม่ให้ไข่มันจับตัวกันเป็นก้อน คนๆจนรู้สึกว่าไข่มันสุกพอตัวไม่ต้องสุกมากนะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าในปริมาณที่พอดีกับไข่ของเรา
และใส่รากผักชีเพิ่มความหอม
เมื่อน้ำที่เราใส่มันเดือดแล้วก็ปรุงรสอีกครั้งตามที่เราชอบ อันนี้ผมก็จะใส่น้ำตาลหน่อยเพราะตัวเองชอบหวาน หลังจากนั้นก็โรยต้นหอมผักชีใส่ไปอีกรอบ คนๆทุกอย่างให้เข้ากัน ปิดท้ายกันด้วยการโรยผักชีเพื่อเพิ่มสีสันและความหอม